พระพุทธเจ้านี่ เป็นศาสดาเอกของไตรภพมีพระเมตตาครอบสามแดนโลกธาตุ พวกเราได้อยู่ได้กินอย่างผาสุกเย็นใจก็เพราะใคร ไม่เพราะพ่อผู้เลิศในไตรโลกธาตุเหรอ สมณะโคดมพุทธเจ้าเหรอ ใครจะเลิศประเสริฐเท่าพ่อ ไปไหนเขากราบเขาไหว้ เทิดทูนบูชาอยู่ตลอดหรือเมื่อกราบสักการะเกิดว่าตัวเองเลิศตัวเองประเสริฐช่างบารมีมามากงั้นเหรอ หลวงปู่ก็จะถาม พวกเรานี่เนี่ยพระเนี่ย เวลาลาภสักการะเกิดนี่คิดว่าตัวเองสร้างบารมีมามากเลย ถ้าไม่เป็นพระไม่เป็นสมณะไม่โกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลืองเราออกไปข้างนอกที่ นี่บารมีใครบารมีพระพุทธเจ้า พ่อผู้เลิศในไตรโลกธาตุ แม้พระพุทธเจ้าจะยกย่องพระศิวลีว่าเลิศด้วยลาภสักการะก็บารมีของพระพุทธเจ้า พระศิวลีไม่ใช่พระพุทธเจ้านี่ลองพระศิวลีสิกขาลาเพศไปสิมีลาภสักการะไหมล่ะ ก็เพราะบารมีใครผ้าเหลืองนี่ของใครบาทของใครกฎของใคร นั่นลงตรงนั้น ปัญญาไม่มีบารมีก็ไม่เกิด ปัญญาไม่มี บุญก็ไม่เกิดอีกมรรคผลปฏิพันธ์ไม่ต้องไปพูดถึงไกลอโขน ต้องพร้อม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 หมดนะลูกหลาน ที่เทศนี้ไม่ได้ประมาทจากจ้วงใครนะเพียงพูดให้ฟังเป็นกลางๆ